น้องกรมาปัดหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะ ปัดปัดปัด นี่ตั้งแต่ขี่ เบ้ ปัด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  สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขูสุขคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง น้องมังกรกำลัง ปัดเอาเอาพลอยเอาพลอยอย่าเอามือลูก หม่องอยู่ของแบ่พี่น้องเอ้ยอันนี้ บ่แม่นหม่องอยู่ของคน อย่าเอามือลูกเอาพลอยเอาพลอย เขี่ยวให้พ่อพาขึ้นมาแอบให้พาขึ้นมา เกิบก็เห็นน้องชื่อเกิบบุตรก็อยากได้ ได้ไปซื้อมาให้โอ้ย สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนลูก สวัสดีครับ มามาพ่อพ่ออย่าไปใกล้ สวัสดีสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีลูก มุ่งมั่นกับการปัดเฮือน สบายดี โอ้ย เห็นน้องได้เห็นน้องไก่น้อยได้ปอยากได้ ได้ไปชื่อให้โอ้ย อืม โดยปาลงปาลง อย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้เด้อ อย่ามาใกล้เด้อลูก เออพ่อพ่อผู้ไปปัดทางในผู้ โดย โอ้เก่ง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  อย่าเอามืออย่าเอามือ โดย เออปัดโลดปัดโลด โดย พอยับเข้าไปบัดนี้ยับเข้าไป ยับเข้าไปในพุ่น โอ้เก่งอะไรปัดเฮือนก็เป็น โดย เก่งแท้ปัดเฮือนก็เป็น อย่าไปหมิ่นเด้ออย่าไปหมิ่นเด้อ โอ้ย ปัดแน่แหละนะ มันบ่ลงแล้วก็ ใช่ลูกใช่ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วลูก ปัดโลดปัดให้มันหมดปัดให้มันหมด เออเออเอาไหมบัดนี้ ปัดให้มันถูกที่ เออเออเก่ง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  เออเก่ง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  โดย อย่าเอามืออย่าเอามือ เอาพลอยเอาพลอย อย่าไปใกล้เด้ออย่าไปใกล้เด้อ อย่าไปใกล้เด้อ เออมาไปไป บักลาไปปัดรถผู้ ผู้ไปปัดทางในผู้ลูก เฮ็ดอะไรไปนี่ เอาไปปัดรถแหละ ไปปัด เออ ปัดลูกปัดเออ โอ้เก่ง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  ปัดรถแล้ว ปัดรถ อ้าว เมื่อยแล้วบัดนี้ อ้าวเห็นพออิงเสาก็อิงเนาะ อย่าไปอิงจักหน่อยตกตัวนะ ออกมาแต่หั่นน่ะ เอาเอาเอาไปปัด เอาไปปัด เอาไปปัดลูก อย่ายับไปอย่ายับไป โอ้ยพลอยพอบ่เอาไปเอามือ เอาพลอยติลูกเอาพลอยติเลย โดย เฮ็ดอะไรนี่พลอยนี่เอาพลอยนี่ไปปัด เร็ว จะมาเออ ปูไปปัดทางผู้ลูกทางในนะ โดยโอ้เก่ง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 เออปัดทางนั้นแล้ว เก่ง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  โดย คนบ่ได้อยู่มีแต่แบะมาอยู่พี่น้อง เต็มอยู่ โดย หยังลูกหยังลูก เว้ปัดลงปัดลง เออปัดลง ปัดลง เออไปปัดลงไปปัดลง โดย เออกะยามันโบนะ โดย ตื่นมามีแต่อยากไปเลี้ยงโบ <laughs> เมื่อยแล้วบาดนี้ ทิ่มเลย เมื่อยแล้วบ่บัดนี้ คือนั่งเลย หึ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วปัดน่ะ โอ้ โอ้ว่าซั่น อย่าเฮ็ดจักหน่อยเจ็บลูก โดย ไปไสไปไส อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง เฮ็ดแนวใด อืมใส่เอาใส่เอาใส่เบิ่งดูใส่เป็นอยู่ ใส่ถือข้างอยู่เออถือข้างอยู่ถือข้างอยู่ ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง สิใส่ได้บ่ มาพอสิตับจับอันนี้ให้อ้าว เบิ่ง เอาซบเข้าเบิ่งบัดนี้ซบเข้าเบิ่งบัดนี้ ซบเข้าเบิ่งบัดนี้อยู่ ใส่เบิ่งดูบักหลาใส่เป็นอยู่ ใส่ให้ป้าลุงเบิ่งดูลูก ให้คุณตาคุณยายเบิ่งดู โอ้ถือขางเด้อแต่ใส่ สิเข้าบ่เท่านั้น ใส่ถือขางอยู่เด้อเก่ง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  ใส่เกิบก็ถือขางพุ่นน่ะ เจอเจ้าสุกตีนมาก่อนสุกตีนมาก่อนมันยังบ่ได้เข้าสุดลูก เออใส่ถือขางใส่ถือขาง เก่งแล้วใส่ถือขางแล้ว ใส่ลูกใส่ ใส่เบิ่งสิใส่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ใส่ยากตัวนี้มันแวบเข้า โดย นี่ ใส่บ่ได้ซ้ำ เอาออกก็บ่ได้บัดนี้ ใส่มันได้ติแหละ ใส่หมดสองกิ่งว่าสิเก่งกิ่งเดียว นี่ สิไปใส่น่ะ ตีนเป็นหยังคือกระหยิก ร้องเพลงอยู่ผู้เดียว เออ เห็นน้องลง โนโนโน ใช่ลูก เฮ็ดหยัง ไก่สิเมื่อนอนแล้วลูก ป้าหลักๆก็ลงนอนปะ ลงนอนเนาะ น้องก็เมื่อนอนเลย ลงนอนบ่ น้องเมื่อนอนเลยเด้ลูก คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี